การบังเกิดขึ้นของบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิแม้เพียงคนเดียว ย่อมยังสันติสุขแก่มหาชนทั้งหลาย วันนี้เป็นไงเป็นกัน หากเราไม่บรรลุธรรมที่พระบรมไตรโลกนาถได้ทรงบรรลุแล้ว เราจะถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา หากเราจะต้องตายไปในครั้งนี้ ก็จะได้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่ตามมาภายหลัง ให้ยึดถือเป็นแบบปฏิบัติต่อไป คืนวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ภายในอุโบสถวัดโบสถ์บนบางคูเวียง พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ดำเนินจิตหยุดนิ่ง จนค้นพบเส้นทางสายกลางภายใน นับเป็นความโชคดีอย่างมหาศาลแก่มวลมนุษยชาติ ที่หลวงปู่วัดปากน้ำท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน จนสามารถค้นคว้าวิชาธรรมกายที่สูญหายไป ให้กลับคืนมาสู่โลกได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อท่านเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐแล้ว ก็มิได้อยู่นิ่งเฉยเพียงลำพัง กลับทุ่มเทแรงกายแรงใจ เผยแผ่มรดกธรรมอันทรงคุณค่านี้ ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกอย่างมหาศาล ด้วยคำสอนอันเป็นอมตะวาจาว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ
ที่ตั้งของใจก็มีที่จดก็มี แต่ว่าที่อย่างนั้นดูเวลา
แม้ดวงประทีปแห่งธรรมจะลาลับไปแล้ว แต่แสงสว่างอันโชติช่วง ยังคงถูกจุดต่อกันไปอย่างไม่ขาดสาย ผู้สานต่อมโนปณิธานในการเผยแผ่วิชาธรรมกายสืบต่อมา คือ คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ศิษย์เอกผู้ที่หลวงปู่วัดปากน้ำกล่าวว่า เป็นหนึ่งไม่มีสอง คุณยายอาจารย์ให้การอบรมสั่งสอนธรรมปฏิบัติแก่เหล่าศิษยานุศิษย์ โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก และหนึ่งในนั้น มีนิสิตหนุ่มท่านหนึ่ง ชื่อ นายชัยบูรณ์สุทธิผล มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดียิ่ง เป็นผู้ช่วยคุณยายอาจารย์สอนธรรมะ จนกระทั่งมีผู้สนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เรือนไม้สองชั้นภายในวัดปากน้ำ ดูคับแคบลงไปถนัดตา
สมัยแรกๆอ่ะยายก็ ไม่ได้คิดจะสร้างวัดอยู่วัดปากน้ำ หลวงพ่อธรรมะเนี่ย ท่านก็เรียนอยู่สวนกุหลาบ ท่านก็เดินไปหายาย บอกว่ายายยายอยากจะบวชจังเลย ยายก็บอกว่าคุณเหรอจะบวช ถ้าคุณจะบวชคุณเป็นคุณก็ไปเรียนให้จบปริญญาก่อนจะบวชให้ หลวงพ่อธรรมะก็เข้าเกษตรได้เข้าเกษตรได้ก็ไปเอาหลวงพ่อทัตตะมาอีกคนหนึ่ง หลวงพ่อทัตตะก็โอ้โห วิชาเดรัจฉานเนี่ยนะนี่เรื่องจริงนะ วิชาเดรัจฉานเนี่ยเต็มตัวหมดเลยว่าจะห้ำหั่นสององค์นี่ลงสองคนนี่ได้เกือบตาย
ต่อมาเมื่อท่านชัยบูรณ์สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้ว ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ จำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งทำให้ท่านได้ศึกษาธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้ง และได้รับการฝึกฝนอบรมจากคุณยายอย่างดีเยี่ยม เมื่อรวบรวมคณะศิษย์ได้กลุ่มหนึ่งแล้ว ท่านก็ปรารถนาจะขยายวิชาธรรมกายให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
ยายก็นึกว่า เอ เราต้องคิดหาแผ่นดินสักแห่งนะฮะ ยายก็คิดได้ ให้คนไปขอแผ่นดิน ขอห้าสิบไร่เขาให้ยกหมดยกให้หมดผืนเลยจ้ะยายก็ส่งหลวงพ่อทัตตะเนี่ยมาก่อนจ้ะมาเฝ้าแผ่นดินนี่ไว้ พอวันเสาร์ยายก็ขึ้นรถมาทุ่งนาเนี่ย ทุกเสาร์ทุกเสาร์มีเป็นทุ่งนานะสร้างวัดใหม่ๆเป็นทุ่งนาเลยไม่มีอะไรเลยเกือบตายก็จะเอาวัดลง ก็จะสร้างวัดได้เหนื่อยจังเลยยายนี่เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจนเป็นโรคขาดอาหารนะสมัยแรกๆนะ เช้ามากินข้าวแล้วต้องนั่งธรรมะไปถึงห้าโมงกลางวัน พอห้าโมงกลางวันแล้วก็ ทำไง ลงช่วยเขาปลูกต้นไม้ ห้าโมงเย็น ก็อาบน้ำอาบท่าขึ้นมา นั่งธรรมะไปถึงสี่ทุ่ม ถึงจะได้นอน สมัยนี้คนเขายังไม่ค่อยศรัทธาพระยายนี่ ยังไม่ค่อยศรัทธาพระยายเขาศรัทธายายมาก ยายก็ไปบอกบุญคนนั้นบอกบุญคนนี้เขามาช่วย มาช่วยทางสร้างกุฏิมั่งมาช่วยสร้างครัวมั่ง แล้วก็วางแผนไม่พระเราเนี่ยออกเป็นบาทพระในวัดนี่นะมาใหม่ๆอ่ะ ไม่ให้ออกเป็นบาทจะหุงข้าวเลี้ยง ทำอ่ะแล้วยายอยู่มาอยู่มายายเหนื่อยมากๆเขา ยายก็ไม่มีแรงเดินไม่ไหว แล้วเขาก็เอายายนะไปกุกไปจุฬาหมอจุฬาพวกหมอปลามากวด เขาบอกไม่มีโรคอะไรโรคขาดอาหาร ยายนะทำงานหนักมันมากที่สุดเลย
ด้วยดวงใจที่เด็ดเดี่ยวกล้าแกร่งยิ่งกว่าเพชร ด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของคุณยาย ที่ได้วางกฎระเบียบต่างๆในการบริหารวัด ช่วยปูพื้นฐานให้หมู่คณะเป็นปึกแผ่น และคอยให้กำลังใจแก่ศิษย์มาโดยตลอด ทำให้ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมาเป็นวัดพระธรรมกาย ที่มีระบบระเบียบงดงามยิ่ง เป็นสีสง่าแก่พระพุทธศาสนา และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ชาวโลกทั้งหลาย จากวันนั้นถึงวันนี้ วัดพระธรรมกายภายใต้การนำของพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงปณิธานอันมั่นคง ที่จะสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ และสร้างคนให้เป็นคนดีมาโดยตลอด ด้วยการมุ่งเน้นอบรมธรรมะภาคปริยัติควบคู่กับการปฏิบัติอย่างจริงจัง ทำให้สาธุชนจากทั่วประเทศเดินทางมาร่วมศึกษาธรรมะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้สถานที่ไม่เพียงพอต่อการรองรับศรัทธาที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ จึงขยายพื้นที่จากศาลาปฏิบัติธรรมหลังแรก มาเป็นสภาธรรมกายหลังคาจาก และมาเป็นสภาธรรมกายสากลหลังใหญ่ สามารถรองรับสาธุชนได้ สามแสน คนในปัจจุบัน และด้วยปรารถนาจะจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มั่นคง จึงได้สถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์แห่งพระรัตนตรัย เพื่อเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธทั่วโลกนานนับพันปี มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สถานที่รวบรวมประวัติและความเป็นมาของยอดมหาปูชนียาจารย์ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา ทำให้วันนี้ ต้นกล้าแห่งธรรมที่ปลูกไว้ตั้งแต่วันแรก ผ่านวันเวลาบ่มเพาะคุณธรรม จนสามารถหยั่งรากมั่นคงลงสู่ผืนดิน เติบโตจนเป็นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาแก่มหาชนอย่างกว้างขวาง